พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามมาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่ง อนุมาตราสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบอนุมาตราสี่อนุมาตราห้า และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจตามความในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เก้าในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ให้สามารถทัดเทียมอารยประเทศได้ นี่เป็นความ รักของครอบครัวนะคะ
ครับท่านทักษิณชินวัตรคุณหญิงพจมานดามาพงศ์คุณเอม
กับ
พินทองทา คุณากรวงศ์คุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัตร คุณณัฐิยาปวงคำและนอกจากนี้ยังมีคุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ด้วยนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วลูกสาวลูกชายของท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาด้วยนะคะก็ได้ให้กำลังใจอยู่ด้านนอกค่ะ